โอ้มีโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่นอนจ๋อที่นอนจ๋อ เฮ้ เสียงแคนกล่อมเสียงส่งอารมณ์อารมณ์ตรงอะไรแต่ลุงตรงเสียงพินกล่อมเสียงสารอ่อนตอนแล้วอ่อนละอ่อนทีแล้วก็มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานนอ บ้านของเฮา สวัสดีครับผมเก่งกาจคอมเมเดี้ยนครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดมาลุยนะครับพี่น้องครับแซ่บมหาศาลครับพี่น้องก็สิมาหาซื้อของนะครับผมสิไปเห็นอยู่เห็นกินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเตรียมของครับมาตามมาครับ เดี๋ยวรีบยังไงเดี๋ยวรีบยังกันมาเขาส่งเขาส่งมาว่านี่คือเมนูของเราน้ำตกคอหมูย่างเออคอหมูย่างอันนี้มีอะไรบ้าง
สันคอต้นหอมหอมแดงอันนี้ไล่ไล่ไล่มาอันนี้ต้มยำขาหมูอันนี้กะเพราปลาหมึกอันนี้ข้าวต้มไก่
เรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลยตามไล่ไล่ตามสคริปต์คิว หมู โอเคมา เอาคอหมูอ่า เอาเอาเอาไปทำน้ำตกครับ
อ่าเนี่ย
โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
โลโลละ
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาเอาเอาครึ่งโลได้ไหม
โลได้
<laughs> คอหมูย่างนะครับผมน้ำตกคอหมูย่างเดี๋ยวสิเอาซื้อไว้เลยครับพี่น้องนี่ครับเป็นข้อหมูนะครับ ครึ่งโลนะพี่นะ
หกขีดไปได้หนึ่งร้อยห้าบาทเลย
เอาได้ได้พี่ได้
ดูที่ไหนดูได้ขายขายเลยขายเลย
ของหนูเจียวรอบเดียว
งามครับ ซีนหมูใหม่ๆเลย
ลมทำมันไม่
พี่ขาหมูเนี่ย เลาะให้ได้ไหม
ได้ครับ ชมกี่กี่คาดีครับ
ไม่รู้ว่ามันใช้เยอะแค่ไหนไงนี่เลย
ไม่มีคิวผม
เดี๋ยวให้พี่เขาเลาะให้เลยเดี๋ยวจะไปทำต้มยำขาหมูใส่เห็ดฟางนะครับนี่งามๆเลยครับพี่น้องครับขาหมู ขาหมูหัวหมูนี่เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูนี่เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูเอ๊ะ คอหมู กับขาหมู
ไกลไกลไกล
ไก่บ่ น้ำมันกันดู
เดี๋ยวนะ หนึ่งกิโล
มีเลือดไก่ไหมฮะ เลือดไม่มีเหรอ ไรมีแต่อกไก่เลือดไก่ไม่มีหาเลือดแถวนี้ได้ไหมแน่ เดี๋ยวเราไปหาซื้อเลือดไก่นะถ้าไม่มีเลือดไก่เอาเลือดแมวได้ไหม หาเลือดแมวใส่ได้นะยังไงก็เชื่อผมอร่อย
เกี่ยวว่าได้
มีไหมพี่ตลาดนี้มีแมวไหม มีไหม
อย่างเดียวนะพี่
อย่างเดียวครับ เจ็ดสิบเนาะ ที่ไหนมีบ้างไอ้เลือด
เลือดมีค่ะ
แจ๋วสองก้อน มันมีมันมีแต่ก็กินเอาไปเดี๋ยวสิว่าเสือร้องไห้
ถามได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ตัวนี้ค่ะ
เอาเสือร้องไห้อ่ะ
หนึ่งกิโล
ครึ่ง ครึ่งโลทำไมเขาถึง ใช้ชื่อว่าเสือร้องไห้อ่ะ
น่าจะเวลาย่างน้ำมันมันหยดหรือเปล่า
น้ำมันมันหยดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหม เสือร้องไห้ที่มาที่ไปก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างเครื่องเงินมาเสือร้องไห้
อันนี้หกขีดได้ไหมคะ
ถ้าไม่
หกขีดแล้วครับได้ได้ครับได้ครับ
ร้อยห้าสิบห้าบาทจ้า
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ บาทนี้เสือซื้อปลาหมึกกัน ปลาหมึกกล้วยเป็นอย่างคือยังซื้อมาปลาหมึกกล้วย
ไม่รู้หรอจ้า เออซื้อว่าคือกันแต่ละอัน อันนี้กล้วย อันนี้ไข่ อันนี้อาเจด
อันนี้อันนี้มีใคร
จ้าตัวนี้ก็หมึกกล้วยอยู่แต่ว่ามันหักมีไข่
แสดงว่านี่เป็นตัวตัวแมนวะนี่
จ้า ตัวผู้ละตัวไข่
มันมีใครมั้
ขอโทษ
โอ้ปลาหมึกกล้วย
ไม่ไม่ไข่ ไม่ลูกค้าท่านแรกนี่ล่ะเจ้าถามรายละเอียดครับ
นี่ อันนี้ไม่หยังเนี่ยเอเลี่ยนบ่
อันนี้หนวดยากจ้ะ
เฮ้ย
โอ้ยคือใหญ่ครับใหญ่เนี่ยแต่ว่า
คุณเป็นหนวดใหญ่ๆเป็นตาแสบเนี่ย
หนวดกับแขนแม่ค้านี่คล้ายๆกันนะ
ที่เดียวกันเลย
จับขึ้นมาหันเป็นหนวดกับแขนแม่ค้าซ้ำกันเลยไหม สีสีเดียวกันเลยปะ โอ้
ไม่เดี๋ยวไม่ไม่กล้าถามเจ้าว่ามีเจ้าอะไรคนแรกที่กล้าถาม
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อเขาเจ้าอยู่เดี๋ยวแม่ค้าอะไรเอามีดแทงกัน บานาน่า
จ้า
บานาน่าโลนึง
บานาน่าอันนี้บาจ้า
มาแล้วไม่กล้วยฮะ
เนี่ย กล้วย ร้านตะวันนี่ยังตะวันกุ้ง
ร้านตะวันกุ้งเผาจ้า
กุ้งเผา โอ้ เอาโลนึงเด้อ
จ้า
ผมเพิ่นแถมให้บ่เอาบ่เพิ่นแถมให้บ่เอาติ
นี่ ฮะ อันไหนก่อน
เพิ่นแถมให้บ่เอาติ
แถมให้จ้า
แถมไหนแถมไหน
จ้าแถมให้หาที่หามิน
แถมไหนนี่คือเอาออกมันเห็นเอาออกเด่น แถมต้องเอาใส่ตัวมันสิเอาออกแต่หันเด่น
แถมให้ตั้งบักไร หาที่หามินค่ะ
เอาโลนึงเดี๋ยวเขาเดี๋ยวปรุงพร้อมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งในเมนูก่อน ร้อยสามสิบแปด
สามร้อยสามสิบแปดก็พอขายเงินสี่สิบบาท ทอนสองบาท
เดี๋ยว
สามร้อยสามสิบแปดบาท
ขาดจังหวัด
ขาดสามสิบแปดบาทจ้า
ขาดในที่สิบบาททอนจังหวัด
ทอนสองบาทจ้า
เป็นยังไง เนี่ย กลัวมือนี้กูถือกูถือตีนนะครับครับ ครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะไปต่อกันแบบนี้สิซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับวัตถุดิบตอนนี้ได้มาครบเรียบร้อยแล้วเหลือพวกผักนั่งห้างยานะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไก่หมูเนื้อ ได้หมดแล้วปลาหมึกข้อหมูย่างนะครับ ครบเรียบร้อยเดี๋ยวไปหาซื้อผักกันครับพี่น้องครับ สามกรัมขีด อันนี้ใส่หลาย ครบแล้ว ทักทายช่องแซ่บมหาศาลหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้ ใครอ่ะ
พี่นายเพื่อนบ้านไง
ตัดผมใหม่อ่ะพี่
ไปตัดผมมาเมื่อกี้นี้
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยอ่ะ
รอขึ้นรอขึ้นผมมาซื้อของรอในตลาดไง
ไปไป
โอเคครับเรียบร้อยซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเราจะทำอะไรกินกันนะครับวันนี้เราจะออกนอกบ้านกัน
ครับ ขโมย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 ครับขโมย
โอ้ยมาเอาหัวยังไข่ขอขอเพิ่นแล้วขอขอเพิ่นแล้ว
ขโมย
เพิ่นอยู่ไหนเหรอ
<laughs>
จะปากแห้ง
วันนี้มาเอาประจำครับ
จำครับ แม่เขาเจ้าใจดี มาซื้อของยามไหนเพิ่นก็ให้เอายามนั้น
คุณแม่อันกะเพรางามงามปะ
เออเดี๋ยวเหมือนล่ะ
<laughs> น้ำใหม่เอาวะน้ำใหม่
น้องใหม่ก็เอา
อย่าน้ำใหม่
เดี๋ยวไปใส่ต้มยำ อืมพ่อ
ใช่ ไปใส่ครับ
ชลบุรี
<laughs> ไปยัง
หนีออกจากบ้านจากซองมึงมาหยังเนี่ยหอบตะกร้า หอบตะกร้าบักพริกน้ำปลาข้าวคั่วหัวหอมครบเรียบร้อย ออกบ้านครับพี่น้องนี่
ไปกินข้าวทงจิ
ไปแตกบ้านไปแตกบ้าน
แตกบ้าน
พี่น้องงงเล่นว่าเขาหงไง ผมจะไปแตกบ้านครับ
แตกบ้าน
ขนเขาขนของสินี่
เอาเอา เดินทางปลอดภัย
ไปพอกันญี่ปุ่นละ บักไงไหม
วิวก็ดีครับแบบนี้วิวดี
เอาละครับพี่น้องครับหลังจากที่ไปซื้อ แนวเห็ดกับเขานะครับวัตถุดิบนะครับผมจากตลาดนะครับผมตอนนี้นะครับใช้เวลาแป๊บเดียวเลยครับผมมาหอดชลบุรีแล้วครับพี่น้องครับนี่ยืนตากแดดครับพี่น้องคาเสื้อโควิดครับนี่ครับบรรยากาศกัน โล่งโจงเลย นะครับผมยืนตากแดดนะครับผมจะบอกให้เลยว่ามื้อนี้ม่วนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดมื้อนี้เรื่องกินหลายอย่างนะครับไปซื้ออุปกรณ์มามื้อนี้ครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้นะครับรอประมาณบ่ายสามนะครับจึงสิเข้าไปในบ้านพักได้นะครับตอนนี้เขาบ้านพักบ่ได้นะครับนี่สาว่ายน้ำเขาเจ้าอยู่ข้างหน้านะครับยอดเลยสิบอกให้นะครับผม เอาพอมันขึ้นไหม
โอ้โห
ดีนะเขาจะว่าว่า
ไม่ยัง
ว่ามันขึ้น
ไม่ยัง เดี๋ยวจะม่วงหนาเลย
เกือบหัวสัก
ไป
นี่ครับเข้าได้แล้วครับพี่น้องครับนี่สมาชิกเข้าแพนกองไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่แรกสิเขาได้ บ่ายสามนะครับที่แรกสิเขาได้บ่ายสามนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณจักโมงเนาะ
บ่ายโมงสี่สิบห้า
บ่ายโมงสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเขาเขาบ่ายโมงสี่สิบห้าไปห้องขนของขนของมาแตกบ้านพี่น้องแตกบ้าน แตกบ้านลงไปเลย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งว่าบ้านพักนะครับเป็นแบบไหนสีสวยงามสีหรูซ้ำไหนนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งของมันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเห็นอยู่ให้กินแซ่บๆมื้อนี้นี่ขนของมาไปดูเขาอยู่นี่ ลงมาเลยกระเป๋ากระเป๋า เราไม่เปิดเราไม่ได้ เอาไปข้างในช่องข้างในห้อง เอาละครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งห้องนอนนะครับพี่น้องครับตามมาครับ โอ้ โซฟาไหม
ว้า
โอ้ย
อยาก
โอ้ยนี่
ไว้ไว้อยู่บ้านดีวะ
เอามายีเลยเนี่ย
ก็ไม่ยี
อย่าขนเมียงเงี้ยเด้ คุณมีกระจกอ้อมข้างอ้อมแอวไหม
เอามึงกระจกเอามึงของน้ำไหมของน้ำของน้ำนี่ ใหญ่ก่อนของนอนผมอีก
ไม่
โอ้ มือแรกเข้า เอาน้ำกันเนาะ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
โอ้เก่งกาจมีสองคน
นี่ว่าไดเป่าผม ป่นแล้ว
โอ้
โอ้มีโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเป็ด พ่อโอ้เพื่อนว่าเห็ดเป็ดไว้ได้ถึงนี่ พุ่นเป็ดเพิ่ง โอ้โหสุดยอดเลย ระเบียงระเบียง โอ้โห
รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยอัน
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
หือ
ที่นอนหมอนมุงครับผมห้องใหญ่มหาศาลมากๆเลยครับพี่น้องครับสิบอกให้โอ้สุดยอดเลยเบิ้งสิเบิ้งว่าสินุ่มซ้ำไหน จะนุ่มแค่ไหนจะนุ่มแค่ไหนห้องนอนของคุณจะนุ่มแค่ไหน ที่นอนที่นอนจ๋าที่นอนจ๋าที่นอนจ๋า
โอ้ ตายแขนแขนตาย เป็นไง
แค่น
อุ้ยลืมเห็น
ยัง โอ
โอ้
้ มีหอกระจก เอาละมือแรกเขานอนหนีแล้วเอา
ไปไป
ไปลงไปหาหมูเขาบวกข้างล่าง
ไป
เฮ้ย
เองก็ได้
เพื่อเพื่ออะไรวะเนี่ย
บิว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 
ผ่านมาให้รักแล้วคุณก็ไป
ห้ามโยนเสื้อลงน้ำ ดูกฎด้วย
เปลี่ยนไป กลายเป็นขาวดำ
นี่ครับตอนนี้ครับกำลังย่างครับผมนี่ครับ เนื้อติดมันนะครับข้อหมูย่างข้อหมูย่างครับติดมันเพื่อนนะครับนี่
นี่ไปบุเศร้าดีป่ะ
แม่นี่
เราใช้ยาน้ำเพียง
ว่ามันหยาอันนี้คือพระรสเมลี
รถมีรี
อ๋อแม่คือปแกให้โรสแมรี่
รถมีรีเออพูดอย่างนะพูดฝรั่ง
เออ นี่นะครับอันนี้ย่างย่างให้สุกๆเลยเด้ออันนี้เขาจะเตน้ำตกข้อหมูย่าง
อ่า
รับรองแซ่บมหาศาลอันนั้นสีย่างกินกับแก้ว พี่ชุ่มย่างกินกับแก้วอยู่พี่ นี่อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้
อันนี้ยังไง
เตรียมมาเรียบร้อย
ครบทุกอย่าง
เขาเตรียมมาแล้วของมูนี่มองห่วง เดี๋ยวสิมีเดี๋ยวสิมีต้มยำเดี๋ยว
บ๊ายบาย
ช่องช่องไหนนี่ช่องไหน
ล่าง
ช่องแซ่บมหาศาลครับ
โอ้คิดว่าช่องว่าง
เอาถามความรู้สึกวันนี้มาพี่พามาเที่ยวเป็นยังไงบ้าง
ๆก็ง่วงจริงๆ
อ๋อสนุกครับ สนุกง่วงนอนด้วย
ง่วงไหม เมื่อกี้ไปเห็นห้องนอนเป็นไงบ้าง
โอ้
วู้นี่คือดีหรือไม่ดีวู้คือวู้วู้เหม็นวู้หอม
ดีดีดีมีนกด้วยนก
นกอะไรเป็ด
นกพิราบ
เขาพับเป็ดไว้
เอาเป็ดนะครับเอาเป็ดก็เป็ด
เออ เออ
ครับดีดีมีกระจกโอ้หลายเยอะมาก
นี่ครับมือนี้ผ้านูเรสมา
สุดยอด ขอบคุณนี่ต้องขอบคุณพี่เขาเลยนี่
นะ นี่
เฮ้ยผิดคนนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
หน้าที่
เออเฮียเฮีย
คนนี้
เออ
ช่างนายช่างนายช่างใหญ่
นะครับมือนี้ครับแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับมือนี้มีโอกาสครับมาไกลครับพี่น้องครับมือนี้นี่แม็กกี้ผีน่ารัก
ขอแจ็คสุมแพร
พระเอก เอ็ม วี หากไม่เจ็บปวดคงไม่ได้เจอ่รักแท้มือนี้มาทำกันครับพี่น้อง
นี ขอเสียงเนี่ย
น้องท็อป
หากไม่เจ็บปวด
สวัสดีครับ หากไม่เจ็บปวดคงไม่ได้เจอรักแท
เบอร์เสียงดีเลย้วะ
ใจเคยพ่ายแพ้ อย่าหายไปไหนนะ หากไปจะติดตามหา เพียวพราวแสงทอง
ครับผม ชื่อแปลกๆไหม
แต่วันนี้เขามารับเบิ้งรับชมนะครับพี่น้องครับฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องครับช่องแซ่บมหาศาลครับ YouTube ด้วยพี่น้องเด้อกดเข้าไปติดตามได้ครับพี่น้อง
จบคลิปแล้วบ่
ตอนนี้ยังตอนนี้นะครับเท่าไหร่นะนู่นเลย
สี่พันกว่า
สี่พันกว่าซับนะครับผมนี่กล่าวว่าวันนี้ก็ถือว่าได้มาเฮฮาปาร์ตี้ครับพี่น้องครับตามภาษานะครับเนาะ
ขอบคุณพี่เขาหน่อยขอบคุณพี่หน่อยเขาพามา
ช่องน้อยๆ ขอบคุณพี่แอฟนะครับผมนี่นะครับที่พาน้องๆนะครับมาเที่ยวนะครับนี่นะครับพี่แอฟเป็นอพองานพองานครับพี่น้องครับพองานถ้ามาเที่ยววันนี้นะครับได้อยู่ที่พักดีๆอยู่ตะถงตะถาตะไฮตะหน้าพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ
ข้าวจริงก็คือแก๊สนั่นน่ะดำลงอ่ะ แก๊สเลย
เสียงหรือเปล่า
เฮ็ดเองเฮ็ดเองครับเฮ็ดเองเป็นพ่อครัวผมนี่ครับแซ่บมหาศาลวันนี้ครับลงมือเลยครับบอกเลยแซ่บมหาศาลแน่นอน ท้ายข้างล่างเฮียงามตอนนี้เรากำลังหั่นผักกันนะครับ
นี่ก่อน
ขณะนี้เรากำลัง หวังว่าพี่น้องเขาสิหูครับนี่คือการหั่นผักนะครับผม
หันแล้วนี่วะ
โอ้โหจักสิวางไหนล่ะเนาะ
หันแล้วนี่วะ
คุณกิจกรรมเขาจะเห็นยังกันเนาะทางนั้นไหม
เสียงดังแท้ทักกันไหม
เฮ็ดยังกันไหนเฮ็ดยังกันเมื่อกันไหนไปเมื่อกันไหน
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
ยังเมื่อกัน
แค่ยังกันกำลังถ่ายคลิปอยู่เสียงดังเนี่ย ทำอะไรพี่ เสียงดังจัง
เสียงดังเหลียวแท่งกันเนาะ
โอ้
โอ้บ่ได้วะ
เป็นไงครับระดับเซียน อย่างนี้สบายใช่ไหมครับ
สบายสบายจิ๊บจิ๊บ แค่นี้เองจิ๊บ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 แค่
อืม
เอาแล้วครับบานนี้
ปา
นี่
ด
น้ำตกข้อหมูย่างบ่แสบทุกคนป่วยอยู่โรงพยาบาลงานนี้ปรุงทีเดียวแล้วก็แล้ว
มาทัน
มหาศาลแน่นอนครับพี่น้องครับ งานนี้ครับ
อืม เอาเร็วเร็วเร็ว
ไป
โอ้ตามมหาศาลเลย
อู้ อู้ มหาศาลครับพี่น้องครับรสชาติผมบอกได้ว่าแซ่บมหาศาล มาเอาว่างไว้ก่อน เห็ดทะเลย่างเห็ดทะเลย่างเดี๋ยวเขาสิมาต้มยำขาหมูอีกแล้วก็สิมาผัดกะเพราปลาหมึกอีก
กินทีเดียวเนาะ
โอเค
อะไร
ผัดปลาหมึกผัดปลาหมึก น้ำมันใส่นิดเดียวพอพอพอให้มันไม่ติด
เชฟอะไรพี่เชฟอะไรนี่
เชฟเราเลย
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ครับพี่น้องครับมันเป็นเตาแบบระบบนี่ครับผมกับโบหูครับ
โอ้
เอากับโบโบคอยเกียงเรียงมูนี่เนาะห้องหูจักแต่เตาไฟเตาแก๊สปิกนิกครับพี่น้องครับ
ดึงเลยดึงเลย
ร้อนยังเนี่ย
เริ่มน้ำร้อนใส่เลย
โอ้ จวดเลยเราไม่ต้องใส่น้ำเลยเพราะปลาหมึกมันจะมีน้ำเยอะอยู่แล้วนี่ครับปลาหมึกครับ
แต่ผัดไวๆ
ใส่เลยนะ
พี่บอกใส่ไปไวด้วย ปลาหมึกดีมาก
อ่า รายการผัดเนี่ยเดี๋ยวมีพี่แอฟมากับกับผมนะครับตอนนี้พี่ชายเขาถนัดมากเลยในด้านการผัดแต่พี่น้องนะครับก็เห็นอยู่ในคลิปของแซ่บมหาศาลครับจะเจอเขาทำสเต็กเอ่ยทำเต้าหู้เอ่อต้มจืดเต้าหู้ใส่สาหร่ายนะพี่นะ
แล้วตะกร้านี่พี่เขาพกมาด้วย
พกมาด้วย
ขโมยเซเว่น
ขโมยเซเว่นมา เป็นตะกร้าของแซ่บมหาศาลโดยตรงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรารอสักพักเดี๋ยวปลาหมึกมันยังไม่สุกดีเดี๋ยวมันจะมันจะแข็งตัวมันจะกรอบ
โอ้กะเพรา
นี่คือพระเอก นี่อย่างนี้เลย
เพื่อ
แล้วเอา
มันใหญ่ๆไหนใส่กะเพรานี่จับใส่จับใส่แบบอะไรมาทำทำมันนั่น
เอ้า
นี่จับใส่แบบนี้นะนี่จับใส่แบบนี้นะ
แม่นอีหลีติบ่
แต่จะมาทำอะไรแบบนี้ทำอะไรแบบเพื่ออะไร
เห็นเชฟกระทะเหล็กก็เห็นด้วยเพื่อน
เหรอ
โอ้ยเชฟกระทะเหล็กก็เจ้าเห็ดย่อยแล้วมาน้ำแข็งไหม
นี่ใส่ไปนี่มันจะได้เร็วเร็ว
ย่อยมาน้ำแข็งนี่ไอ้ที่บอกสุภาพนี่เพื่อน
เบ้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 
มหาศาล มหาศาลจริงๆโคตรอร่อยเลย
ปิดไฟเลย
คือได้เลยพี่ได้เลยอ่ะ ได้เลย
กินเฮ้ยน่ากินว่ะ
เฮ้ย
เหมือนของภัตตาคารเลยอ่ะ
ข้าวข้าวสุกยังพี่
อืมอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยน้ำปลาตาอะไรเนี่ย โอ้น้ำปลาแตก
เห็นไหมเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะโอ้มันมีน้ำเยอะ
มีน้ำออกมาอีก
กินแล้วกินแล้ว
เดี๋ยวเราจะล้างนี่เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำต้มยำขาหมู อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำต้มยำขาหมู ตกใจว่ามันเล่าสิว่าปิดเปิดไฟอย่างอ่ะเดี๋ยวยกไปเสิร์ฟไปเรียงกันไว้ข้างนอกเลยมี น้ำตกคอหมูย่างมีคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วอ่ามีบัตรกะเพราปลาหมึกอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้มยำขาหมูใส่เห็ดฟางนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปล้างมุงล้างหม้อกันเนาะ มาแล้วมาแล้ว
วันนี้เราก็อยู่กับแซคชุมแพนะครับผม
คนละคนคนละคน
คนละคนเหรอ
เพื่อนของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่นเจ้านายบอกว่ามันป่วยตายไปเอง โซโล่
คือถังขยะเรามีอันนี้อันเดียวใช่ไหม
เนี่ยนะ ต้มยำนะจะบอกเลยนะครับถ้าจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การฉีกใบมะกรูดครับ
เออ
ถ้าฉีกไม่ดีเนี่ยมันจะไม่หอมเลยนะครับ
เออ
ต้องฉีกแบบนี้ครับเนี่ย
คุณแล้ว
เนี่ยต้องฉีกออกเป็นแบบนี้ให้มันแตกนิดนึงแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับบาง
อยากให้
บางคนนะครับเขาจะใส่ทั้งใบแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องฉีกครับ
อยากให้หอมไม่ใส่หอมอ่ะ
เอา เบอร์อย่างไรของเจ้าของเนาะ
เออเอาแม่เอาแม่
ของ
พริกไอ้อ๋อ
ของของของบ้านเราเอง
ของบ้านพี่นาย
อ่ะปลูกไว้
นายเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับพี่
คนละคน
อ๋อ
อันนี้พี่นายเพื่อนบ้านข้างบ้านอันนี้คู่ซีของเก่งกาจผม อันนี้ทีมช่างมา
ช่างเป็นช่าง
วันนี้ทีมช่างมาช่างที่ทำอ่าบ้านให้พี่แอฟ นี่มีแต่ทีมช่างอ่ะที่ร้องเพลงว่องเว้งว่องเว้งกันอ่ะมีแต่ช่างเท่านั้นน่ะ
ต้มยำจะอร่อยไม่อร่อยต้องอยู่ที่พริกนะครับพริกต้องตำให้ละเอียดต้องตำให้แตกนะครับ
ไม่แล้วกูตักไม่ได้แล้วเนี่ย
ตำไม่ ช้อนเชิญนะ
มันต้องอร่อยแน่เลยครับเพราะว่า
เพราะว่าเรากินเองครับเราไม่ได้ให้ใครกิน งั้นต้องอร่อยแน่นอน
โอ้แซ่บแน่นอนแจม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 โบ๊ะ
ขนาดดูเม็ดพริกรู้เลยว่าแซ่บ
แซ่บแน่นอน
ก็บ่กินแค่พริกแต่พริกนะ
รอเดือดใส่ใส่ใส่หมู วัตถุดิบสักหน่อย
แล้วพี่เป็นเชฟหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ไหม
เออ
เนาะเราจะเอาทิ้งหมด
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเชฟ
แล้วพี่ทำ
เป็นคนเป็นคนชอบเป็นคนกินเหล้าแล้วก็ชอบทำอาหาร
แต่ผมเคยกินฝีมือพี่แล้วแบบพี่ทำอาหารเก่งมากเลยนะ
ขอบคุณครับ แม่สอน
อืม
ไม่สอนให้ทำอาหาร
แม่สอนเออใช่ เผื่อแม่ดู
ลองเพลงฝรั่งลองเพลงฝรั่ง กูมีกูมี กูมีพัดเพชรแล้ว กูมีกูมี
อ่าครับคุณเก่งกาจครับทำอะไรครับตอนนี้ครับ
หั่นมะนาวครับผมเพื่อที่จะใส่ต้มยำ
หั่นมะนาวนะครับ วิธีหั่นมะนาวให้อร่อยต้องทำยังไงครับผม
เอามีดใส่ลงไปในเปลือกมะนาวแล้วมันก็จะเข้าของมันไปเอง
อ่านะครับอ่าวิธีการ
เออ คงมีใครคงไม่มีใครเขาทำกันไม่ได้หรอกแค่หั่นมะนาวแค่นี้เองเนี่ยนี่แค่ปาดลงแค่นี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำอาหารทำอะไรกันแล้วนะจะบอกให้นะมนุษย์โลกเนี่ย
โอ้ย
ต่อไปพี่บวก
อืมน้ำเยอะเว้ย
เอาละครับเอาละครับคุณนายครับผมวันนี้นะครับพี่แอฟนะครับเขาจะมาทำต้มยำขาหมูให้พวกเรากินนะครับตอนนี้ใส่ไปเมื่อสักครู่ครับนั่นคือคนอร์ครับโจ๊กนะครับตอนนี้ใส่ไปเพื่อให้ความกลมกล่อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนมข้าวโจ๊กเฮียคนอเฉยๆโจ๊กเหรอ
เอาเหรอ อ๋อ
ยังไงต่อครับคุณเก่งกาจครับ
ปล่อยปล่อยไว้
เอาละครับคุณนุร้อยเอ็ดครับคุณนุร้อยเอ็ดครับตอนนี้นะครับผมน้ำกำลังเดือดน้ำกำลังร้อนนะครับฟดฟูขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ในขณะที่คุณนายนั้นนะครับ
เดี๋ยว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 ยังไม่พ้นเลย
อ๋อ โอ้โหเอาละครับตอนนี้ครับผมเนื่องจากหม้อของเรานั้นนะครับหม้อมันเล็กไปนะครับเราจะเปลี่ยนจากหม้อนั้นมาใส่ในกระทะตรงนี้แทนนะ
หาแล้วครับ
เหมือนเดิมครับ
ครับผม
เออได้อยู่ได้อยู่
มันจะล้นไหมอันนี้ดีกว่าอันเก่าอีกเออ
เออดีได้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 
แจ๋วแจ๋ว
เราดูตอนยก
นี่คือการเขาเรียกว่ารีไซเคิลนะครับรีไซเคิลนะครับ
ใช่วะใครเขาเรียกรีไซเคิลวะ
รีไซเคิลจากหม้อมาเป็นกระทะ
เขาบอกว่ารีเช้ง
อันนั้นก็เอาขยะมารีไซเคิลไหมพี่อันนี้ของกินนะพี่
เอาของกินมารีไซเคิลเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่จากหม้อมาเป็นกระทะแทน
อืม
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนจากหม้อมาเป็นกระทะตรงนี้นะครับตอนนี้ไฟกำลังเดือดขึ้นมานะครับความร้อนกำลังเพิ่มทวีคูณขึ้นมานั้นเพื่อที่จะให้ขาหมูแล้วก็เห็ดฟางนั้นได้สุกเต็มที่และยุ่ยตามปริมาณนะครับตอนนี้บอกเลยว่าแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ครับผมรอเดี๋ยวให้มันเปื่อยมันยุ่ยกันนะครับขาหมูตอนนี้ยังบ่ทันยุ่ยยังบ่ทันสุกเต็มที่นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเสร็จจากนี้แล้วเรียบร้อยครับไปพอกันที่โต๊ะอาหารครับพี่น้องครับไปถ่าเบิ้งว่าดีแซ่บสินัวซ้ำไหนครับไปถ่าเบิ้งกัน
A few moments later.
พี่จังไหนวะ
เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวจะตักให้ตักให้นุ้ร้อยเอ็ดนะแล้วก็นุ้ร้อยเอ็ดเอาไปเสิร์ฟโต๊ะเรานะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
ได้ลูกพี่
เพิ่มน้ำเพิ่ม
หอมเห็ดเนาะ
ความเปรี้ยว
หอมเห็ด
เดี๋ยวจะทำให้จนมันอร่อยแล้วก็เอาไปเสิร์ฟโต๊ะได้เลยไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไป
จะทำเราร้องไห้ ก็คือความจริง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เรื่องจริงที่เจ็บ
มาพี่
หัวใจ
โอ้
ต้มยำขาหมี
ฮะ
ขาหมู ว่าเธอไม่รั
อ่าน้องแก้วชิม
ก
ต้มยำ
เรามีอันนี้ไม่ได้จ้างนะครับ ไม่รู้เขามาจากไหน
การเล่นดนตรีสดนะครับ
<laughs>